สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนางสาว Bow Juralak อุตสาแพร ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาปริทัศน์หนังสือกันค่ะ หนังสือที่เราจะมาปริทัศน์กันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือกวีนิพนธ์หัวใจห้องที่ห้าของคุณอังคารจันทาทิพย์เล่มนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์แห่งอาเซียนหรือว่าซีไรต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งหนังสือเล่มนี้เมื่อทุกคนเห็นแล้วนะคะ ทุกคนก็จะคิดว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับความรักโดยทั่วไปใช่ไหมคะ แต่พอเปิดอ่านแล้วความคิดของทุกคนก็จะเปลี่ยนไปในทันทีค่ะ เหมือนกับตัวดิฉันเอง เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ มีเนื้อหาที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เมื่อตัวดิฉันได้เปิดอ่านแล้วนะคะ จะมีการเรียบเรียงถ้อยคำที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าการเรียบเรียงถ้อยคำนั้นจะมีลักษณะเป็นโคลงหรือว่ากลอนนะคะ มีความอัศจรรย์ในการเรียบเรียงมากค่ะ โดยเนื้อหาสังเขปของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ เนื้อหาพอสังเขปของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์ค่ะ ยุคโบราณก่อนถึงยุคประวัติศาสตร์ มีการตั้งชุมชนและการเข้าร่วมสังคมที่ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สังคมเมืองที่จะประกอบไปด้วยคนไร้บ้าน คนพลัดถิ่น แล้วก็คนชนกลุ่มน้อยค่ะ โดยเชื่อมโยงเรื่องเล่าในอดีตกับวิถีชีวิตในปัจจุบันที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ล้วนระดมความทุกข์ การนำเสนอการปะทะพบปะสังสรรค์ของวัฒนธรรมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้แต่งนะคะมองโลกและปรากฏการณ์ด้วยมุมมองที่ย้อนหลังค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองภาคด้วยกันค่ะ ภาคแรกนะคะก็จะเป็นภาคหัวใจห้องที่ห้าค่ะ ส่วนภาคที่สองนะคะก็จะเป็นภาคเรื่องเล่าและนิทานกำลังเดินทางค่ะ จึงเป็นภาพคู่ขนานของการว่ายวนหรือว่าการดิ้นรนของมนุษย์นะคะ ซึ่งท่วงทำนองของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีฉันทลักษณ์ที่หลากหลายค่ะ และมีลีลาเฉพาะตนที่ชวนน่าติดตามตลอดทั้งเล่มเลยค่ะ เนื้อหาในภาคแรกที่ดิฉันชอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของหัวใจห้องที่ห้าที่เกิดขึ้นอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยจะมีเนื้อหาการประพันธ์ฉันทลักษณ์ในลักษณะดังนี้ค่ะ หุบลึกบ้านเรือนแม่น้ำไหล รั้วขอบฟ้าสูงขึ้นไปหมู่เมฆขาว ห่มขุนเขาเหยียดยอดทอดเยือกยาว พราวพฤดพราวโอบอ้อมแขนกอดแผ่นดิน ดวงใจใฝ่ฝันสันติสุข ท่ามกลางทุกข์กระพือไฟไม่สุดสิ้น ชีวิตหยัดอยู่และรู้ยิน รักและหวังดั่งฝนรินลงดับร้อน พรหมหุบลึกบ้านเรือนแม่น้ำไหล คืนดวงใจใฝ่ฝันอันเก่าก่อน แผ่นดินผืนฟ้าเอื้ออาทร เป็นบ้านเกิดเรือนนอนนานแสนนาน ซึ่งเหตุผลที่ดิฉันชอบบทประพันธ์บทนี้นะคะ เพราะว่าบทประพันธ์บทนี้ดูงดงามเรียบง่ายและอบอุ่นค่ะ บางมุมก็สะท้อนให้เห็นถึงการโหยหาในบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์ขาดหายไป และต้องการค้นหาเพื่อมาเติมเต็มในความรู้สึกที่ขาด แสดงให้เห็นถึงอีกมุมมองของการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมนุษย์ทุกคนก็ล้วนต้องการความสุขและสันติสุขในการดำรงชีวิตค่ะ และความยั่งยืนความมั่นคงในความสุขนั้นก็คือ สิ่งที่มนุษย์ต้องการอยู่เสมอในการดำรงชีวิตตราบที่ยังมีลมหายใจอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องราวของภาคที่สองนิทานกำลังเดินทางนะคะ บทประพันธ์ที่ดิฉันจะยกมาที่ดิฉันชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นในกระเป๋าสัมภาระค่ะ ซึ่งเนื้อหานะคะก็จะมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนในภาคหลังนิทานเดินทาง ซึ่งในบทนี้นะคะที่ดิฉันชื่นชอบก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในกระเป๋าสัมภาระค่ะ ซึ่งบทนี้นะคะ คุณอังคารก็จะเรียบเรียงถ้อยคำออกมาให้เห็นภาพได้ชัดเจนค่ะ เป็นความรู้สึกที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามของคำ กลิ่นอายของครอบครัวในชนบทในภาคอีสาน ความเอื้ออาทร ความห่วงใย การคิดถึงคนไกลบ้าน การดิ้นรนเพื่อทำงานในเมืองหลวง เพื่อหาเงินทองมาจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัว เห็นความพลัดพรากที่เกิดขึ้นด้วยความจำเป็น ภาพบ้านเรือนในชนบทแลดูร้าง เมื่อคนวัยหนุ่มสาวส่วนใหญ่ต้องละทิ้งบ้านเรือนเพื่อไปทำงานค่ะ ที่บ้านก็จะเหลือแต่คนชราและเด็กอาศัยอยู่เท่านั้น ความแตกต่างของช่วงวัยที่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ทำให้เกิดความเหงาและความอ้างว้างค่ะ ซึ่งจะแทรกอยู่ใจกลางความรู้สึกจนกลายเป็นความห่างเหินระหว่างช่องวัยค่ะ ในทุกวรรคนะคะ ก็จะมีกลิ่นอายความผูกพันของคนในครอบครัวแทรกอยู่เสมอค่ะ ผู้ประพันธ์ในบทนี้นะคะ หรือว่าคุณอังคารจันทาทิพย์นะคะ ก็จะเขียนถึงวิถีชีวิตของคนในภาคอีสานได้ดีมากค่ะ ซึ่งตัวดิฉันเองนะคะ ที่อาศัยอยู่ภาคเหนือณปัจจุบันนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ เมื่อได้ฟังเรื่องราวหรือว่ากลิ่นอายของคนในภาคอีสานค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เรื่องราวของบทกวีทั้งสองภาคก็จะร้อยรัดด้วยแกนเดียวกันค่ะ ก็คือการเดินทางของชีวิต การต่อสู้ ทั้งการต่อสู้เพื่อทำลายล้างกันเอง การต่อสู้ชีวิตเพื่อสืบสร้างเผ่าพันธุ์ และอยู่รอดในความเปลี่ยนแปลงค่ะ รวมทั้งการต่อสู้ภายในจิตใจ ซึ่งกวีใช้ประสบการณ์ของตนนะคะ เชื่อมโยงกับประสบการณ์ของปัจเจกชนคนอื่นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความปวดร้าวของชาวนาที่เข้ามาดิ้นรนต่อสู้ในเมืองค่ะ และอยากกลับกลับถิ่นบ้านเกิดของตัวเอง แต่ว่านะคะ สิ่งที่เขากลับไม่ได้ค่ะ ไปไม่ถึง ดังนั้นชีวิตจึงมีลักษณะเป็นปฏิทรค่ะ อยู่ตลอดเวลาเหมือนที่กวีบอกว่า มุ่งไปข้างหน้าทวินหาความหลัง
ดังนั้น ในท่ามกลางชีวิตแห่งความยากไร้ ผู้คนชาวชนบทในเมืองกรุงจึงเฝ้าแต่โหยหาผืนนาข้าวที่อุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินถิ่นเกิด ดังบทกวีที่ชื่อว่า บทสนทนาของคนพลัดถิ่นค่ะ
และนี่ก็จะเป็นหนังสือกวีนิพนธ์อีกเล่มหนึ่งที่ดิฉันชื่นชอบนะคะ และอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาอ่านหนังสือเล่มนี้กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะยังมีเรื่องราวอีกมากมายค่ะ มีครบทุกรสและว่าทุกอรรถรสในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เรื่องของการโศกเศร้าสะเทือนใจ สุขเศร้าเหงาแล้วก็ทุกข์ค่ะ รวมไปถึงการมีความหวังในการดำรงชีวิตนะคะ จากบทเรียนในอดีตค่ะ ส่งผลถึงปัจจุบันและอนาคตที่ทำให้เราน่าค้นหามากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเรานะคะก็ไม่รู้นะคะว่าอนาคตของเรานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการปริทัศน์หนังสือหัวใจห้องที่ห้าไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้มีโอกาสหน้าเราก็จะมาปริทัศน์หนังสือเล่มต่อไปกันต่อนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ